เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปแล้วก็คลิปในวันนี้ก็มาอยู่กันในคลิปอัปเดตแพทนะครับกับ patch ใหญ่ของเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเป็น patch 20 ล้านดาวน์โหลดของ part 2นะ ซึ่งใน patch นี้จะมีตัวละคร limited ถึง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ Final Boss ตัวใหม่อีก1ตัวนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน patch เนี้ยจะมีอะไรบ้างนะ ก็มาถึง part 2กันแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้นี่ขายดิบขายดีคนเติมเยอะคนโหลดเยอะนะ ซึ่งอัปเดตแรกของ 20 ล้านดาวน์โหลดใน patch เนี้ยจะเป็นตัวละครใหม่ 2 ตัวละครนะครับ ตัวแรกจะเป็นลิเลียแดงตัวนี้นี่ ก็เป็นตัว limited ตัวที่ 1 นะ ซึ่งผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ ว่าลิเลียในร่างนี้มันเข้ามาไงซึ่งตามเนื้อเรื่องลิเลียในร่างนี้เป็นลิเลียในร่างจริงนะครับก็มีมังกร1ตัวซึ่งร่างปกติของตัวนางเนี่ยหรือว่าร่างมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลิเลียเขียวนะครับแล้วก็ลิเลียฟ้าแต่ว่าลิเลียแดงตัวนี้เป็นร่างมารนะ ก็เป็นร่างแท้ร่างนี้ ซึ่ง skill แรกของตัวลิเลียแดงเนี่ยที่ขั้นแรกนะครับจะเป็นการตีเดี่ยว 200% เลือก heal 1ตัวที่เลือดต่ำสุดของทีมเรานะครับ 80% ของ damage ที่สร้างก็เป็น skill ที่คล้ายๆกับตัวของน้องอลิซาเบธสีแดงตัวแฟชั่นอีเวนต์อ่ะเป็น skill เดียวกันเลยนะครับ แล้วที่ขั้น2จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น 250% นะครับแล้วก็จะ heal เลือดทั้งทีม 30% ของ damage ที่สร้าง ขั้น3ความแรงก็จะเพิ่มเป็น 400% แล้วก็จะ heal เลือดทั้งทีม 40% ของ damage ที่สร้าง เป็น skill ตีดูดเลือดนะครับก็เป็น skill ที่ดีนะแล้วก็ skill นี้เขาได้ buff มาด้วยนะครับแล้วยิ่งขั้น2ขึ้นไปเนี่ยคือดีมากความแรงก็จะเพิ่มขึ้นวัดจาก damage ที่สร้าง skill 2ที่ขั้นแรกเป็นตีหมู่ 150% นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ และที่ขั้น2เนี่ยจะตีหมู่เท่าเดิมนะครับ 150% แล้วก็จะลดเกณฑ์ ulti ของอีกฝ่าย1ลูก ขั้น3จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น 250% แล้วก็จะลดเกณฑ์ ulti ของอีกฝ่าย3ลูกแบบหมู่จะเหมือนกับ skill 1ของลิเลียฟ้าเลยตีหมู่แล้วก็ลดเกณฑ์ ulti นะครับ skill ulti ตีหมู่ 350% แล้วลบ debuff ของฝ่ายตรงข้ามออกทั้งหมดเป็น skill ulti ที่มาแก้ทางทีมอย่างน้องอลิสฟ้านะครับนางฟ้านะที่เปิดโล่สะท้อนน่ะตอนโจมตีก็ยิง ulti ของลิเลียแดงไปก่อนเป็น skill เปิดนะแล้วก็ตามด้วย skill อื่นๆนะครับ passive debuff กัดกร่อนนะครับให้เป้าหมายที่มีเกณฑ์ ulti 3ลูกหรือน้อยกว่า2 turn แล้วก็จะลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามที่มีเกณฑ์ ulti 5ลูกลง 10% 2 turn passive นี้สามารถทำงานเมื่อตัวนางลงสนามเท่านั้นนะครับแล้วก็จะไม่ส่งผลต่อ Raidboss นะ ก็ถือว่าเป็น passive ที่ดีนะเอาจริงเพราะว่า debuff กัดกร่อนเนี่ยคือแรงมากก็ดูจากดัสมันฟ้าได้มันเป็น debuff DoT ที่แรงนะก็อีกฝ่ายต้องมีเกณฑ์ ulti น้อยกว่า3ลูกนะครับ แถมถ้าเมื่ออีกฝ่ายมีเกณฑ์ ulti ถึง5ลูกเนี่ยก็จะลดพลังโจมตีลง 10% ด้วยกันพวก skill ulti นะก็จะเอาไว้ combo กับพวกตัวละครอย่างโดรเขียวหรือว่าจะไป combo กับตัวละครที่มี skill ใบ้เกณฑ์ ulti ก็ได้ สำหรับตัวลิเลียแดงเนี่ยถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับแล้วก็ตัวนางนี่ก็เป็นตัวละครที่เล่นกับเกณฑ์ ulti ของอีกฝ่ายทั้ง passive แล้วก็ skill 2นะแถมมี ulti ที่สามารถลบ buff อีกฝ่ายออกได้ด้วยนะครับเอาไว้แก้ทางทีมอย่างน้องอลิสฟ้าแถมเป็นตัว limited ด้วยก็อยากได้แหละ ก็นอกจากตู้อีเวนต์พวกนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าตัวนางออกไปแล้วเนี่ยในตู้นะ ตัวนางจะกลับมาในตู้ original ปกติอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตัวที่ 2 เป็นโมโนะฟ้าตัวนี้ ซึ่งแม่นางตัวนี้ก็ <laughs> บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าโมโนะนะครับ เป็น skin ที่สวยทุกตัว skill แรกของโมโนะเนี่ย ที่ขั้นแรกตีเดี่ยว 220%แล้วก็ลบ buff ของเป้าหมายออกทั้งหมด ก็เป็น skill ที่มาแก้ทางทีมอย่างน้องอลิฟ้า ขั้น 2 จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น 300%แล้วก็จะลบ buff ของเป้าหมายออก ขั้น 3 ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 400%แล้วก็ลบทั้ง buff ทั้ง stand ของอีกฝ่ายออกทั้งหมดนะครับ ผมว่าโมโนฟ้านี่แหละนะครับ เอามากู้หน้าให้กับโมโนแดง <laughs> ซึ่งโมโนแดงเนี่ยบอกเลยว่ากากมาก ได้ skin สวยนะครับ แต่ว่าถ้ามาใช้จริงเนี่ยกากมาก แต่ว่าน้องโมโนตัวใหม่เนี่ย มันไม่กากนะ ถ้าเทียบกับสีแดงนะครับ เพราะว่าทีมตอนนี้ meta อลิฟ้านี่คือมาแรงมาก หยุดไม่อยู่ <laughs> เต็ม PVP เลยนะครับ เยอะมาก skill 2ขั้นแรกตีหมู่ 120% นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ขั้น 2 ตีหมู่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าจะ debuff ใช้เกนติไม่ได้นะครับ1 turn แล้วก็ขั้น 3 ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 180%แล้วก็จะ debuff ใบเกนติ2 turn นะครับ skill ulti ตีเดี่ยว 455%และทำให้เป้าหมายติด debuff เลือดไหลนะครับ2 turn เอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ยจะดอดเลือดอีกฝ่ายนะครับช่วงจบ turn 90% ของ damage เยอะนะ <laughs> เอฟเฟกต์เลือดไหลก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างเฮนดี้เขียวนะครับนะเฮนดี้เขียวก็มีนะครับ แล้วก็การันฟ้านะครับมี passive เพิ่ม damage 30%ต่อเกนันติ 1 ลูกของเป้าหมายที่เราโจมตี ซึ่งเอฟเฟกต์ของ passive นี้จะไม่ทำงานใน PVP นะ ซึ่งตัวน้องโมโนฟ้าเนี่ย ผมถือว่าเป็นโมโน gen ใหม่ที่เก่งกว่าสีแดงค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการลง Raidboss นะครับ ลง PVE ต่างๆ ลงด่านเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นลง PVP ก็ได้ แต่ว่า passive จะไม่ทำงานนะ ถ้าเกิดว่า passive นี้มาทำงานใน PVP เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะโกงไป เพราะว่าเพิ่ม damage 30%ต่อ 1 ลูกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายมี 5 ลูก คือเพิ่มและนะครับแน่นอน 150% นะครับ เยอะมาก ถ้าจะไปใช้ลง Raid Boss ก็มีเกนติเยอะอยู่แล้วนะครับบอสนะ หรือว่าใช้ลงพวก Final Boss ก็ได้นะครับ อย่าง Final Boss ในซีซั่นนี้ก็ได้ เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ โอเคนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากได้ทั้ง 2 ตัวเลย แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ขอให้ได้ ถ้าไม่ได้นี่คือบอกเลยว่า <laughs> แห้งนะ ผมได้ข่าวว่า Final Boss ซีซั่นนี้คือโกงมาก ถ้าไม่มีตัวน้องโมโนฟ้านี่คืออยู่ยากใช่ไหมก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ กาชานะ อัปเดตที่ 2 ก็เป็นอีเวนต์ 20 ล้านดาวน์โหลด part 2นะ มาที่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม เหมือนกับ part แรก ซึ่งในอีเวนต์ 20 ล้านดาวน์โหลดเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นอีเวนต์ย่อยอีก ซึ่งอีเวนต์บนสุดจะเป็น quest ตั๋วกาชาตู้น้องลิเลียนะครับ นี่ มีด้วยกันอยู่ 7 quest นะ ซึ่ง quest แรกเนี่ยเป็น quest ของน้องลิเลีย ก็ login ในช่วงกิจกรรมนะครับ 3 วัน quest 2ของวาเลนติสำรวจถ้ำสมบัติของบันไดงูนะครับ 10 ครั้ง ซึ่งถ้ำสมบัติเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ในกิจกรรมเนี้ยนะครับด้วยนะ quest 3ของอิสตินเคลียร์ Tower of Challenge ของกิจกรรมนะครับ 3 ครั้ง quest 4ของโมโนะเคลียร์ quest หอคอยดันโซกาเลสนะครับอีเวนต์3ครั้ง ก็ไปดันอีเวนต์ในหอคอยโซกาเลสนะ ซึ่งใน part แรกก็มี ก็เป็นดันเห็ดเลเวล10อะนะครับ quest 5ของโรซี่อัพดาวอุปกรณ์ 3 ครั้ง quest 6ของชินคือการย่อยอุปกรณ์นะครับ 5 ครั้ง แล้วก็มาถึง quest สุดท้ายนะครับ quest ที่ 7 เป็น quest ของน้องคามิล่า ในช่วงกิจกรรมลงตบ Raid Boss นะครับ 3 ครั้งนะ ซึ่งถ้าท่านทำ quest ทั้ง 7 quest เนี้ยหมดเนี่ย ท่านก็จะได้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วของตู้ใหม่นะครับ ตู้ limited ตัวใหม่ ก็เป็นตู้น้องลิเลียนะครับ อีเวนต์2นี่เป็นอีเวนต์บันไดงู ซึ่งบันไดงูเนี่ยท่านต้องใช้พั่วนะครับเนี่ยพั่วเป็นตัวเล่นนะ จะมีรูเล็ตขึ้นมานะครับ ก็กด stop ไป ถ้าคิดว่าจะหยุดนะ นี่ ก็เดินไป 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ได้นี่มาเป็นอีเวนต์นะ ปุ๊บมาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเราสามารถหมุนได้ทั้งหมด 30 รอบครับตรงนี้นี่ แล้วก็พวกหมุนรูเล็ตเนี่ยจะหาได้จากด่านทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นด่าน Raid Boss นะครับ ด่าน SP หรือว่าจะเป็นด่านปกติก็ได้ ซึ่งพวกนี้สามารถ drop ได้ทั้งหมดนะครับ 40 ชิ้นต่อวัน แล้วก็ในอีเวนต์เนี้ยมาที่ตรงนี้นะครับ นี่แว่นขยาย ซึ่งในอีเวนต์บันไดงูเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ย่อยต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเราไปตกช่องนั้นนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเราไปตกช่องต่างๆนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รางวัล อันที่ 2 อันนี้คือในดันอีเวนต์เนี้ยจะมีพวกโอกาสที่เป็นโอกาสคูณอยู่นะครับ คูณ2คูณ3นะ ก็บวกเพิ่มของรางวัลไปนะครับ อันที่ 3 อันนี้เป็นกล่อง กล่องก็จะเป็นกล่องสุ่มนะ เป็นกล่องที่เลือกได้แค่1รางวัลเท่านั้น อันที่ 4 นี่ คือถ้าเราไปตกช่องเนี้ยนะครับ มันก็จะสุ่มรางวัลใน2รางวัลที่มีแบบสุ่มนะ อันที่ 5 อันนี้ เลือกพื้นที่นะครับที่จะไปได้เหมือนกับการกระโดดอะเลือกพื้นที่ได้นะ อันที่ 6 นี่รูปดาวนะ คือการพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็รับของรางวัลทั้งหมดในเส้นทางนั้น อันที่ 7 ระเบิด คือเมื่อท่านตกช่องระเบิดเนี่ย ท่านจะถูกระเบิด จะถูกผลักกลับไปนะครับนะ อันที่ 8 อันนี้เดินตามทางที่ถูกซ่อนไว้นะครับ ตามด่าน ก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมลงอะ่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ย ก็จะเป็นตัวงูนะครับ เป็นตัวงูในเกมบันไดงูนะ แล้วก็หน้าที่ 2 เนี่ยเขาจะบอกว่าในอีเวนต์บันไดงูเนี่ย จะมีทั้งหมด 6 หน้านะครับนะ6หน้า โอเคนะครับ นี่ก็คืออีเวนต์บันไดงู อีเวนต์ที่ 3 อันนี้เป็นด่านอีเวนต์ของหมูฮอก ซึ่งในอีเวนต์เนี้ยเขาก็จะแจกตั๋วนะครับ เป็นตั๋วเลือกอุปกรณ์ 1 ชิ้น แบบฟรีๆเลยครับเลือกได้ นี่นะครับ เมื่อท่านเคลียร์ครั้งแรกนะ นี่ SSR ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วถ้าเมื่อท่านเคลียร์ซ้ำเนี่ย ท่านจะได้กล่องเงินนะ แต่ว่าวันหนึ่งสามารถลงได้ 5 รอบนะครับ ต่อวัน อีเวนท์ที่ 4 เป็น Tower of Challenge ของอีเวนต์นี้ ก็เป็นด่านตัวละคร original ของเกมนะ ถามว่ายากไหมก็ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยลง <laughs> ถ้าท่านเคลียร์ quest ของหอคอยเนี้ย ไปจนถึงชั้น 15 ขึ้นไป ผมคิดไว้ว่ายากแล้วนะครับ เวลาในการลงก็มี 14 วันนะครับ ให้ลงนะ ยาวๆไปนะครึ่งเดือน ส่วนอีเวนท์ที่ 5 6 7 จะเป็นอีเวนต์เหมือนกับ part แรก เหมือนเลยคือเหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทั้ง effect buff ของอีเวนต์แล้วก็พวกด่านต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นอีเวนต์ไอ้นั่นอะ เป็นอีเวนต์เห็ดนะ ให้เราตี เมื่อท่านเคลียร์ด่านครบ 3 รอบก็จะได้เป็น 1 ภารกิจมานะครับ ในตั๋วนะ กิจกรรมในอีเวนต์นี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ อัปเดตที่ 3 เป็นอัปเดตระบบมาที่ตัวละคร แล้วก็เลือกเป็นตัวอย่างป๋าแล้วกันป๋า ซึ่งการอัพดาว Awake เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราไม่สามารถดูได้ใช่ไหม แต่ว่าในตอนนี้คือสามารถดูได้แล้วนะครับ นี่ ว่าโจมตีเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ป้องกันเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็เลือดเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่ หรือว่าถ้าเราอัพดาวไปเนี่ย status แบบไหนจะขึ้นบ้างนะครับ ก็มีให้ดูตรงนี้ อัปเดตที่ 4 เป็น Final Boss ตัวใหม่นะครับซีซั่น7แล้ว ถือว่ามีมานานพอสมควรนะ ซึ่ง Final Boss ตัวสุดท้ายของ 7 บาปเนี่ย ก็จะเป็นป๋านะครับ ลุงสเนป <laughs> อย่างเหมือน ทุกท่านเคยเล่นเกม Metal Gear Solid ปะอย่างเหมือนเลย ซึ่งบอสป่าแดงเป็น Final Boss ตัวที่ 7 แล้วนะครับ ของเกมนี้นะ ซึ่งเวลาในการตี Final Boss เนี่ย จะอยู่ที่ 14 วันนับจากวันที่อัปเดต แล้วก็มาดู meta ของทีมที่เอาไว้ใช้ตีป่ากันดีกว่า นี่ ซึ่ง meta ตอนนี้ก็จะมีโมโนฟ้าตัวใหม่นะครับ เป็น damage แน่นอน ตัวที่ 2 ก็เป็นอลิสฟ้านะครับ เป็นตัวกลางโล่ เป็นตัว passive ตัวที่ 3 เนี่ยก็เป็นลิเลียฟ้า เอามาเป็นตัว heal แล้วก็เอามาลดเกณฑ์ ulti นะครับ ตัว sup ช่องที่ 4 ก็จะเป็นมามาสฟ้า เอา passive นะ น่าจะเป็นการเพิ่ม max เลือดของสายสีฟ้านะครับ เพิ่มขึ้นนะ ส่วนของรางวัลในหน้านี้ก็จะเป็น มีเพชร มีจอก แล้วก็มีพวกเนี่ย พวกฉายาแล้วก็เป็น หินม่วงนะ ผมแนะนำว่าในด่านนี้ท่านทำเปอร์เซ็นต์ให้มันเกิน 50 เซนขึ้นไปก็พอแล้ว ท่านจะได้เพชร 30 เม็ดไง ก็เยอะนะ บอกเลยว่าป่าแดงนี่ยากมากใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าๆเนี่ยผมก็จะมาตีให้ดูนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็ยังก่อนนะ มาอัปเดต patch นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตแพทช์ ส่วน skill แล้วก็ passive ของ Final Boss ป่าก็ไปทำในคลิปตี Final Boss แล้วกันนะครับ ถ้าไหนที่รอติดตาม Final Boss ป่าก็รอได้เลย ผมก็เดี๋ยวมาทำคลิปนะ อัปเดตที่ 5 เนี่ยเป็น shop นะครับ มาที่ shop อันนี้ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเป็น costume ใหม่ 3 เซต มาที่เคาน์เตอร์ ในเซตแรกเป็น costume ของชาวแก๊ง7บาป ก็จะมีเป็นคิงนะครับ เป็นคิงนี่ เป็นคิงร่างปีกนะ แล้วก็จะมี เป็นโมโนะใช่ไหมเนี่ย เป็นโมโนะอลิซาเบธ แล้วก็เป็นดัตแดงลอตเวนนะครับ ถ้าดูจากสกรีนเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วว่าตัวของลิเลียแดงเนี่ยเป็นตัว limited หรือเปล่า แต่ว่าตัวโมโนะเนี่ยเป็น limited แน่นอนนะครับ เซตที่ 2 เป็นเซตของลิเลียนะครับ ก็ มีชุด UR นะ เป็นแม่งูนะครับ
私の力を証明するのよ。
นี่อย่างสวย ชุดนี้ล่ะ เป็น UR เหมือนกันนะ
私の力を証明するのよ。
ชุดนี้ล่ะ ก็เป็น
私の力を証明するのよ。
ชุดนี้เป็น SSR นะครับ ผมว่าตัวของน้องโมโนะนะเป็นตัวละคร limited แต่ว่าลิเลียแดงอาจจะไม่ใช่นะครับ อย่างที่2เป็นเติมเพชรนะครับ เติมเพชรนี่ เป็นอีเวนต์เติมเพชรคูณ2นะ หรือว่าเป็นโบนัสเพชรก็มี ถ้าเติมแพ็คนี้เติมแพ็คนี้ดีกว่านะครับ ส่วนผมก็ปิดไป ไม่ใช่สายเติมไงดูไปก็เท่านั้น อย่างที่3เป็น shop ของคิง ซึ่งในหน้าเหรียญลุงเนี่ยก็จะมีตัวน้องโมโนะให้แลก ให้เหรียญลุงพิเศษ2เหรียญในการแลก โอเคนะครับ ใน shop ก็มีประมาณนี้แหละ อัปเดตที่ 6 จะเป็นกาชาใหม่ กาชา limited ตู้ที่ 4 ของเกม ฉลอง 20 ล้านดาวน์โหลด ซึ่งในตู้ของกาชาเนี้ยก็จะมีเป็นโมโนฟ้านะครับ limited ตัวที่ 4 ของเกมนะ แล้วก็มีลิเลียแดงนะครับ มีคามิล่าแดงด้วย มีอิสตินเขียว วาเลนติฟ้านะครับ ชินเขียว โรซี่แดงโมโนแดง แล้วก็จะเป็นพวกตัวละคร original ของเกมนะ ซึ่งตัวนี้จะไม่การันตีที่ 6 ตุ่ม มันจะไปการันตีที่ 300 เพชร 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็น 600 เพชรแบบเลือกได้นะครับ เลือกได้นะ แล้วก็คลิปกาชานี่ก็บอกเลยว่า <laughs> ต้องเปิดนะครับ The God นะ ยังไงก็ไม่พลาดนะ แต่ว่าผมขอเวลาไปเก็บเพชรก่อนนะครับ เพราะว่าเพชรผมก็เหลืออยู่ค่อนข้างน้อย ซึ่งผมก็อยากได้ทั้ง2ตัวละครเลยนะครับ หวังว่าจะมานะ ก็โอเคนะครับ คลิปอัปเดตคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะ หลักๆเลยของ patch นี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Final Boss ป่านะครับ แล้วก็เป็นตัวละคร limited ตัวใหม่ของเกมตัวที่ 4 คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ มาอัปเดต patch ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
Here we go.